สวัสดีผู้ฟังค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนคิดชวนคุยนะคะสำหรับวันนี้ผู้ฟังค่ะได้เชิญว่าที่ร้อยตรีประภพเบญจกุลค่ะ หรือว่าคุณป้อมนะคะ ซึ่งคุณป้อมเนี่ยเวลามาครั้งใดเนี่ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังถึงประวัติศาสตร์ต่างๆ ของประเทศไทยนะรวมถึงตำนานต่างๆ ด้วย หลายท่านก็สนุกสนานค่ะไปกับการเล่าเรื่องนะคะของคุณป้อม แต่ว่าวันนี้ค่ะ คุณป้อมบอกว่าจะมีเรื่องของตำนานของไทยนะ จะเป็นเรื่องตำนานเรื่องอะไรเนี่ยคงจะต้องไปถามคุณป้อมนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้อมคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปุ๊กและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ทางส่วนวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับขออนุญาตข้ามไปทั่วประเทศเลยดีกว่านะครับเนื่องจากทราบว่ารายการของคุณปุ๊กนี่มีผู้ฟังต่างจังหวัดด้วยโดยเฉพาะวิทยุชุมชนที่อู่ทองสุพรรณบุรีซึ่งเป็นอำเภอที่ผมชอบมากเลยในจังหวัดเนี่ยอำเภอเนี้ยอู่ทอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าผมเรียนประวัติศาสตร์มาแล้วก็บางวิชาก็มีเรื่องโบราณคดีเนี่ยอู่ทองเนี่ยเป็นแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีที่สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
ปีเพื่อนผมเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นั่นด้วย
โอ้
แล้วผมก็เคยไปเยือนนะ
โห ค่ะ
เราจะเห็นว่าหลักฐานทางโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยหรือในประวัติศาสตร์เนี่ยก็ที่อู่ทองนี่ก็เยอะมากเลยเอาละครับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับคืออย่างนี้ครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องตำนานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะผมเคยดูรายการหนึ่งรู้สึกว่ารายการคนจัดเนี่ยจะชื่ออาจารย์สมบูรณ์ซึ่งตอนสมัยเด็กๆเนี่ยไม่รู้คุณปุ๊กทันหรือเปล่าหรือท่านผู้ฟังบางคนอาจจะทันมันจะมีรายการโบโซ่นะฮะ
ค่ะ
ที่มีตัวตลกโบโซ่แล้วก็มีลุงเชยรู้สึกคุณสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นตัวลุงเชยเนี่ยมาจัดรายการที่ท่องเที่ยวไทยตามตำนานนะ
ค่ะ อืม
ก็ท่านก็จะไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวทางตำนานเนี่ยหรือนิทานโบราณคดีเนี่ยแล้วท่านก็จะมีละครเป็นซีรีส์เนี่ยแทรกไปด้วยนะครับตำนานหลายตำนานเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาได้ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติไว้นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 ถึง 2558 มีตำนานอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับก็คือตำนานกบกินเดือนกล่องข้อน้อยฆ่าแม่
ค่ะ ค่ะ
ตำนานจามเทวีอันนี้ก็คือพระนางจามเทวีนั่นเองลำพูน
ค่ะ
ตำนานเจ้าแม่เขาสามมุก
อ๋อ
ตำนานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวตำนานเจ้าแม่สองนางตำนานเจ้าหลวงคำแดงตำนานชาละวันอันนี้เราเคยพูดไปแล้วนะครับของกรุงเทพก็มีตำนานนางโภคะวดีนะครับตำนานนางเลือดขาวอันนี้ทางใต้
ค่ะ ค่ะ อืม
ตำนานโปแสะย่าแสะตำนานผาแดงนางไอ่อันนี้เคยทำเป็นหลายๆรายการเพราะเป็นตำนานของทางภาคอีสานตำนานพญากงพญาพานอันนี้ก็ทราบอยู่แล้วนะครับพระบรมเจดีย์นั่นเอง
ค่ะ
ตำนานพญาคันคากตำนานพระแก้วมรกต ตำนานพระเจ้าเลียบโลกตำนานพระเจ้าห้าพระองค์ตำนานพระธาตุดอยตุงตำนานพระธาตุประจำปีเกิดของล้านนาตำนานพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำอันนี้ผมก็เคยเอามาพูดแล้วรายการคุณบุ๊ก่
ใช
เนี่ย ครับ
<chuckles>
ตำนานพระพุทธสีหิงค์นะครับตำนานพระร่วงตำนานพันท้ายนรสิงห์ตำนานแม่นาคพระโขนงอันนี้กรุงเทพมหานครก็ขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของกรุงเทพด้วยนะครับ
ค่ะ
ตำนานสงกรานต์ตำนานสร้างโลกภาคใต้ตำนานหลวงปู่ทวดตำนานอุรังพระธาตุนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวดของตำนานจริงๆมีนิทานพื้นบ้านอีกหลายเรื่องนั้นขุนช้างขุนแผนดาวลูกไก่ตาม่องร่ายท้าวปาจิตอรพีในดัน ปาบูทองอันนี้เราบิน
ค่ะ
จากวงไปเล่นบ่อย
<laughs>
นิทานปัญญาสชาดกนิทานมรดเมรีอันนี้นครจากวงก็ไปเล่นหลายรอบแล้ว
ค่ะ
ตำนานวันคารตำนานวรวงศ์ตำนานศรีธนญชัยอันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว
ค่ะแม่
นิทานวรวงศ์นิทานศรีธนญชัยนิทานสังทอง อันนี้ก็เป็นของเรื่องหมวดวรรณกรรมพื้นบ้านนั่นเองนะครับในสาขาวรรณกรรมพื้นบ้าน
ค่ะ
ภาษานะครับแล้วยังมีบทคำขวัญข้าวขวัญควายขวัญช้างขวัญนาคเวทานพญาอีสานตำราพรหมชาติตำราวิทยาสงครามนรรักษ์ตำนานแมวไทยอันนี้เราเคยพูดของวัดอนงนะฮะของกรุงเทพก็มี
ค่ะ <laughs> ชอบมากเลย <laughs>
แล้วกับซึ้งบั้งไฟเพลงแห่นางแมวนะครับ
แล้ววันนี้ล่ะคุณป้อมวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
นะฮะ คุยเรื่องเอาตำนานอะไรดีเอ่ยเอาตำนานที่ผมชอบกันแล้วกัน
ค่ะ
นะครับก็คือตำนานอะไรเอ่ยคุณปุ๊กอยู่ทางภาคอีสานที่เราชอบไปเล่นน้ำทะเลกันที่ไหนเอ่ย
ค่ะ อย่ามามุกกับปุ๊กค่ะคุณป้อม <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ บางแสนไงคุณปุ๊ก
ค่ะ
ก็คือตำนานเจ้าแม่สักเขาสามมุกนั่นเองคุณปุ๊ก
นั่นแหละปุ๊กก็เลยเกริ่นให้ไงว่าอย่ามามุกกับปุ๊กไงตำนานเจ้าแม่สามมุกนั่นเอง
โอ้ยเด็กๆนะคุณพ่อ ใช่ตอนเด็กๆนะคุณพ่อพานั่งรถไปนะโอ้ยมีความสุขมากเลย
ค่ะ อ๋อ
แล้ว พอเลี้ยวเข้าบางแสนนะทั้งอ่างศิลาอะไรเนี่ยในตรงวงเวียนมีปาโลมาเดี๋ยวนี้แหมเพลง The Impossible ขึ้นเลยนะมองที่มองทะเล ของ The Impossible เนี่ยคุณบุ๊กร้านเปล่าเศรษฐาร้องอ่ะ
ค่ะ คนอยู่ AM มันมีแต่เพลงพวกนี้แหละ
ใช่ เอาผมขอเล่าเรื่องตำนานเจ้าแม่สามมุกให้ฟังหน่อยรีบเรียงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อภิรักษ์เกษมผลกูลอันนี้ก็เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กผมเมื่อครั้งที่แล้วเราก็เอางานวิจัยของอาจารย์ที่ช่วยการสุกัญญากับอาจารย์นันทิยาทำที่เล่าเรื่องของในตำนานแถวแถวไอ้
ค่ะ ค่ะเหลือสวนเดียว
บาง โครใช่ไหมแถวแถวนั่นน่ะแถวยานาวา
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์อภิรักษ์ท่านก็เป็นคนที่สำคัญในเรื่องพวกคติชนวิทยานะครับก็ตำนานเจ้าแม่สามมุกก็เป็นตำนานพื้นถิ่นนะครับก็เกี่ยวกับพื้นที่เนินเขาเล็กๆตรงตำบลอ่างศิลากับหาดบางแสนตำบลแสนสุข เมืองชลบุรี ก็จะมีด้วยชื่อเรียกในท้องถิ่นว่าตำนานเจ้าแม่เขาสมมุก เจ้าแม่สาวมุก เจ้าแม่เขาสามมุก
อืม ค่ะ
แล้วก็ตำนานเจ้าพ่อบางแสน
อ๋อ
เจ้าพ่อแสนเจ้าพ่อบางแสนแต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าตำนานเจ้าแม่เขาสามมุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเรื่องอย่างนี้นะครับตรงบ้านบ้านหนึ่งตรงอ่างหินเนี่ยบ้านอ่างหินก็อยู่ตำบลอ่างศิลาเมืองชลบุรีเดี๋ยวนี้นะครับเป็นที่อาศัยของครอบครัวยายกับหลานคู่หนึ่ง
ค่ะ
หลานสาวชื่อมุกนะครับหรือสาวมุกเป็นเด็กกำพร้านะครับเดิมอยู่บ้านบางปะสร้อยที่อยู่ในตัวเมืองชลบุรีนะครับ พ่อแม่ตายยายก็นำมาเลี้ยงจนโตเป็นสาวมุกก็ชอบมานั่งเล่นตรงเชิงเขาเตี้ยๆที่อ่างศิลาเป็นประจำวันหนึ่งก็พบว่าวตัวหนึ่งลอยขาดมาตกอยู่ภายหลังเจ้าของว่าวก็คือนายแสนลูกชายกำนันตำบลประจำตำบลนี้ก็วิ่งตามว่าวมาจะทำให้พบมุกและสองคนก็มาพบกันแสนก็มอบว่าวตัวนี้ให้กับมุกเป็นสิ่งแทนตัว ภายหลังทั้งสองได้นัดกันพบหลายครั้งจนเกิดเป็นความรักนะครับ แล้วก็ให้สัตย์สาบานตรงหน้าเชิงผาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์หากผิดคำสาบานจะกระโดดหน้าผาแห่งนี้ตายตามกันนะครับ
ค่ะ อื ม
ต่อมาพ่อของแสนก็ทราบเรื่องก็เกิดความไม่พอใจมากกีดกันไม่ให้ทั้งสองมาพบกันและตกลงให้แสนจะไปแต่งงานกับลูกสาวคนทำโป๊ะที่สู่ขอไว้นะครับภายหลังมุกทราบเรื่องก็เลยเห็นเป็นเรื่องจริงจึงวิ่งไปที่หน้าผาเพื่อกระโดดหน้าผาตายตามคำสัตย์สาบานนะครับ เมื่อแสนเห็นดังนั้นก็วิ่งตามไปและกระโดดหน้าผาตายตามคำสัตย์คำสาบานเช่นกันนะครับภายหลังกำนันรู้จึงสำนึกผิด
ค่ะ
จึงนำเอาเครื่องถ้วยชามต่างๆมาไว้บริเวณถ้ำบริเวณเชิงเขาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงความรักนะครับ ต่อมาภูเขาที่มุกโดดหน้าผาตายเรียกว่าเขาสาวมุกนะครับเพื่อระลึกถึงมุกผู้มั่นคงแห่งความรักก็มาเพี้ยนจากสาวเนี่ยนางสาวอะไรนะเนี่ยเป็นสามมุกในที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
และถ้ำแห่งนี้ก็เป็นถ้ำลับแลมีเครื่องชามเครื่องถ้วยชามต่างๆที่กำนันบิดาของแสนนำมาไว้ ชาวบ้านจึงมีงานบุญสามารถหยิบยืมไปได้ไปใช้ได้นะครับภายหลังถ้ำนี้ได้ปิดปากถ้ำไปแล้วเมื่อคราวก่อสร้างถนนสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามส่วนหาดที่พบชายหญิงกระโดดลงมาหลังจากที่จะกระโดดหน้าผาตายชาวบ้านเรียกกันว่าหาดบางแสนเพื่อระลึกถึงนายแสนนะครับ ตำนานเจ้าแม่สามมุกก็เป็นตำนานที่แพร่หลายในเมืองชลชายฝั่งทะเลตะวันออกของไทยซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลื่องลือถึงกระทั่งนิราศเมืองแกงของสุนทรภู่นะแต่งไว้เมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2349 ก็กล่าวถึงเจ้าแม่สามมุกไว้ด้วยนะครับแต่ว่า ตำนานเรื่องนี้มีมาก่อนที่สุนทรภู่แล้วต้องก่อนต้นไม้โกสินทร์แน่นอนนะครับ
ค่ะ
เมื่อถึงเทศกาลต่างๆเนี่ยเช่นตรุษจีนสารทจีนที่บ้านที่นับถือก็เอาเครื่องเซ่นไหว้และว่าวมาบูชากราบไหว้เจ้าแม่สามมุกด้วยนะครับ
ค่ะ
เรือประมงเนี่ยก่อนจะออกเดินทางเนี่ยชาวบ้านจะนำประทัดมาจุดเพื่อขอช่วยในเรื่องทำมาหากินคลาดแคล้วจากลมพายุนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ปัจจุบัน ตำนานเจ้าแม่เขาสามมุกเนี่ยก็จะดำรงอยู่เข้มแข็งนะครับมีศาลมีที่สักการะบูชาแล้วก็มีศาลเจ้าแม่สามมุกอย่างเป็นศาลคือ ศาลเจ้าแม่เขาสามมุกเป็นศาลไทยแล้วก็เขาเจ้าแม่เขาสามมุกเป็นศาลจีน
ค่ะ
ทางนี้ก็ศาลไทยก็เป็นศาลที่เก่าแก่นะครับที่ใช้เป็นตำนานประจำถิ่นที่เล่าเรื่องของความรักของสามมุกกับนายแสนเผยแพร่ประวัติเจ้าแม่สามมุกส่วนศาลจีนก็เป็นศาลเก่าแก่ของคนจีนใช้ในเรื่องของเจ้าแม่ทับทิมนะครับในการเผยแพร่ประวัติเจ้าแม่สามมุกเขาสามมุกด้วยเนื่องจากว่าชาวจีนในอ่างศิลาก็มีเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ได้อัญเชิญกระถางธูป ไหตังมาติดเรือมาจากเมืองจีนเมื่อมาตั้งรกราก ใหม่ที่เมืองชลบุรีจึงได้ตั้งศาลไหตังมาแล้วก็ ข้างศาลเจ้าแม่สามมุกเดิมนะครับแล้วก็ใช้ชื่อศาลว่าศาลเจ้าแม่สามมุกจีนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
เรื่องของตำนานเจ้าแม่สามมุกนี้นะฮะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช 2556 นะครับ ก็เป็นตำนานของชาติเลยนะครับ
อืมค่ะคือมันเริ่มต้น
นี่ก็เป็นเรื่องของความรัก
ค่ะ
ผมเคยดู คราวที่แล้วที่ผมเล่าให้ฟังไอ้สักครู่ที่ตอนต้นรายการผมเล่าให้ฟังบอกว่าเคยดูรายการของนี้คุณสมบูรณ์มาทำรายการเนี่ย
ค่ะ
ผมดูว่าพอแสนรู้ว่ามุกโดดหน้าผาตาย นะครับ พอแสนก็ไปเดินลงชายหาดตรงที่เป็นหาดบางแสนปัจจุบันนี้แล้วก็จมน้ำตรงนั้นก็เลยเรียกว่าหาดบางแสนนะครับสามมุกกับหาดบางแสนนี่ถ้าดูจริงๆเราไม่ได้ใกล้นะ
ค่ะ ค่ะ คือทั้งสองคนเนี่ยโดดผาตายพร้อมกันหรือว่าที่คุณป้อมบอกอีกคนนึงไปเดินลงทะเลตายแล้วก็สาวมุกนี่โดดผาตาย
ครับ ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเขียนไว้ในหนังสือที่วรรณกรรมพื้นบ้านที่ผมได้รับมาเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่เขาขึ้นทะเบียนชาติไว้เขาบอกโดดหน้าผาตายพร้อมกัน
ค่ะ อ๋อ
แต่ที่ผมได้รับรู้มาจากเด็กๆเนี่ยดู ละครถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่าซีรีส์อะนะ
ค่ะ
เรื่องตำนานเจ้าแม่สามมุกเนี่ย มุกโดดหน้าผาตายแต่ว่าแสนเดินลงทะเลตาย
อ๋อ
ก็จะเพี้ยนกันนิดนึงนะครับหาดบางแสน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
บรรยากาศแถวนั้นสวยไหม
แม่ สมัยเด็กๆอ่ะเห็นว่าสวยมาก
ค่ะ
แต่ว่าสมัยนั้นถนนหนทางมันก็ยังชันอยู่อ่ะเขาชันเดี๋ยวนี้ผมก็ยังเห็นเขาชันอยู่นะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยไม่เคยลงไปไหว้สักทีเพราะว่าอยู่ตรงหน้าผา
คุณป้อมคะแถวเขาสามมุกปุ๊กเคยได้ยินว่ามันมีลิงอ่ะ
มีใช่มีลิงเจ้าแม่สามมุกผมจำได้มีลิง
ค่ะ
คุณปุ๊กก็จำแม่น <laughs> เคยไปไหมครับศาลเจ้าแม่สามมุก
<laughs> เคยผ่านค่ะเคยผ่านแล้วเขาบอกว่ามันมีลิงมันมีลิงด้วยแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้ด้วยนะปุ๊กเคยได้ยินใครบอกว่าถ้าใครจับลิงอ่ะใครจับลิงเจ้าแม่เนี่ยจะแบบเหมือนมีอาถรรพ์นะ <laughs> ค่ะเหมือนมีอาถรรพ์ห้ามจับลิงเจ้าแม่
เคยผ่านใช่ไหม หรอ จับแล้วเป็นอะไรเอ่ยนี
<laughs> จับแล้วมัน่ ปุ๊กว่านะจับแล้วมันอาจจะกัดอ่ะ
<laughs> ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
พอดีไม่เคยลงไป ไม่เคยไปไหว้
ค่ะ
อย่างจริงๆจังๆสักทีนะครับเคยอ่านแต่ตำนานเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจมาก
เออ ค่ะ
เพราะว่าเราเคยไปแล้วเคยเห็น
มันเศร้านะตำนานนี้มันเศร้านะ
ใช่ไม่ได้สมหวังแห่งความรัก
ค่ะมีตำนานหลายตำนานนะที่เป็นเรื่องเศร้านะ
ครับ
คุณป้อมคะเนาะ
ใช่ใช่ ครับ เขาบอกว่าตำนานเนี่ย มักจะ ผูกพันกับเรื่องสถานที่เอามาใช้ในเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องของภูมินามต่างๆนะครับ
ค่ะ
สมัยผมเรียนปริญญาโทเนี่ยอาจารย์เคยให้เทียบเลย เรื่องตำนานกับเรื่องของพงศาวดารหรืออะไรพวกนี้การสืบทางประวัติศาสตร์เนี่ยว่าผู้ความเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเราเรียนประวัติศาสตร์ที่เราไม่ได้เรียนมาท่องกันนะครับถ้าเรียนวิจัยในจะวิจัยระดับปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยเหมือนกับนักสืบเลยนะ
ค่ะ อ๋อ
คือแต่ว่าไม่ได้สืบสวนในเรื่องปัจจุบันไปสืบสวนเรื่องของอดีต
ค่ะ
ต้องเอาหลักฐานมีหลักฐานเท่านั้นถึงจะพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์นะครับ
อื มค่ะ
ทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราเอาพูดถึงเรื่องของหลักฐานคือหลักฐาน ต้องดูว่าคนพูดเป็นใครคนเล่าเป็นใครมีอคติหกมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะ
ค่ะเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลยเนาะ
ครับแล้วก็เราก็พิสูจน์หลักฐานจากเรื่องของตำนานเนี่ย มันก็เป็นมุขปาฐะที่เราสืบมามันก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมเขาสามมุกผมว่าคงไม่ได้ไกลกว่าต้นกรุงรัตนโกสินทร์เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราเริ่มเพี้ยนละ
อ๋อ
ในแสนลงเดินทะเลมากในแสนกับนางมุก แม่เจ้าแม่สามมุกเนี่ยโดดสามมุกเนี่ยโดดหน้าผาตายทั้งคู่บ้างอะไรเนี้ยนะครับก็เพี้ยนกันไป
อืม ค่ะ
ครับ
มีหลายต่อหลายเรื่องนะคะที่แบบว่าอาจจะแบบ
ก็ ครับ
แต่ละปากต่อปากก็ทำให้แบบเรื่องราวเพี้ยนออกไป
ครับ มีตำนานหนึ่งพูดถึงว่าตำนานเนี่ย คุณพ่อผมให้ข้อสังเกตว่า ส่วนใหญ่จะเป็นพวกทางเชื้อชาติเชื้อพวกเชื้อลาวพวกอะไรภาคอีสานเนี่ยชอบเล่าเรื่องแล้วมีตำนาน
อ๋อค่ะ
อย่างเช่นจะเข้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งตำนานพญาคันคาก
ค่ะ
ตอนนี้เรียบเรียงโดยรองศาสตราจารย์ปฐม หงสุวรรณท่านก็เขียนว่าตำนานพญาคันคากหรือพญาคังคกเนี่ย เป็นวรรณกรรมพื้นบ้านที่รับรู้แพร่หลายในภาคอีสานและล้านนา
ค่ะ
รู้จักในทั่วไปเรียกว่าตำนานพญาคันคาก แต่ท้องถิ่นอาจจะเรียกว่าตำนานพญาคางคากหรือพญาคันคากชาดกในท้องถิ่นเรียกคันทะคาตะกะหรือสุวรรณจักรวัติราชนะครับมีเขาสังเกตว่าตำนานพญาคันคากเนี่ยเป็นการที่รับรู้ทั่วไปในภาคอีสานและก็ประเทศสปป.ลาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีเอกสารในใบลานแทบทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ตำนานพื้นบ้านเรื่องนี้นะครับได้ปรับเปลี่ยนเป็นชาดกพื้นบ้านแล้วก็ถูกจัดเป็นวรรณกรรมพุทธศาสนาในท้องถิ่นด้วย เหตุที่ชาวอีสานเชื่อว่านิทานชาดก เป็นนิทานชาดกเนื่องจากพญาคันคากเนี่ยมีสถานะ ถ้าเป็นพญาโพธิสัตว์นะครับเสวยพระชาติเป็นคางคก เป็นโอรสของกษัตริย์นะครับแล้วก็เหตุที่พระองค์
อ๋อ ค่ะ
ได้ชื่อว่าพญาคันคากเป็นเพราะว่าเมื่อครั้งที่ประสูติเป็นพญาคันคากเนี่ยมีบุญญาธิการมากมีพระอินทร์คอยช่วยเหลือจนเป็นที่เคารพนับถือของชาวเมืองนะครับเป็นเหตุที่ให้ผู้คน ลืมเส้นสวงบูชาพญาแถนทำให้พญาแถนเนี่ยโกรธไม่ยอมปล่อยน้ำฝนตกลงมายังโลกมนุษย์นะครับพญาคันคากจึงอาสานำเอาไพร่พลบรรดาสัตว์ต่างๆอาทิ
อืม
ปวกผึ้งต่อแตนงูช้างม้างัวควายขึ้นไปช่วยรบกับพญาแถนบนเมืองฟ้า จนกระทั่งได้รับชัยชนะพญาแถนจึงยอมปล่อยน้ำฝนตกลงมายังโลกมนุษย์ตามเดิมนะครับ ฉะนั้นตำนานคันคากเนี่ยครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะ ยิ่งเห็นภาพของพระโพธิสัตว์คันคากเนี่ยสะท้อนถึงเห็นพลังแห่งความศรัทธา ในความเชื่อทางพุทธศาสนาผสมกับคติดั้งเดิมแห่งความเชื่อเรื่องผีแถนอะไรนะครับของทางภาคของไทยลาวไทยของกลุ่มไทยเราเนี่ยเราเชื่อเรื่องผีแถนอยู่แล้วนะครับพญาแถน
ค่ะ ค่ะ
ก็สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างพุทธศาสนากับความเชื่อดั้งเดิมของวิถีชีวิตของชาวนาในวัฒนธรรมข้าวนะครับที่ต้องอาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนในการผลิต ธัญญาหารนะครับ
อ
จึงกืล่าวได้ว่า
ม
ตำนานพญาคันคากเนี่ยเป็นข้อมูลทางวัฒนธรรมที่สามารถบ่งให้เห็นถึงวิถีชีวิตสังคมเกษตรของไทยนะครับเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ในท้องถิ่นอีสานเนี่ยตำนานพญาคันคากเนี่ย มีบทบาทสำคัญในชีวิตวิถีชีวิตชาวอีสานเลยครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับนิยมเอาพญาคันคากเนี่ยเอาตำนานเนี้ย มาใช้เทศในพิธีกรรมในขอฝนแล้วก็ใช้เทศร่วมจุดเทียนไอ้บั้งไฟอ่ะพิธีทำบุญบั้งไฟ ขอฝนด้วยนะครับ ตำนานพญาคันคากในมุมมองของชาวอีสานถึงเป็นวรรณกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับใช้เล่าอธิบายถึงประเพณีการจุดบั้งไฟในเดือน6เป็นประเพณีที่สำคัญในที่12จารีต12เดือนนะที่12ของ14นะครับ
ค่ะ
ที่ปฏิบัติสืบทอดในปัจจุบันนี้นะครับตำนานคันคากเนี่ยทาง กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช 2553 ครับผมเคยเห็นในบางอีสานบางจังหวัดมีคางคกตัวใหญ่ด้วยนะไม่รู้จังหวัดไหน
เขาบูชาใช่ไหมบูชากัน
ก็เนี่ย ใช่ใช่ใช่ก็เป็นสิ่งที่
เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน
ตำนานที่ เชื่อว่าเป็นเรื่อง <laughs> ตำนานที่ทางอีสานทางพระอาทนทางลาวเนี่ยเขานับถือกันนะครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึ
ยังมีเวลาเหลือใช่ไหมครับครับครับ
งการทำบุญบั้งไฟนี่ก็คงนึกถึงยโสธรนะ
ครับครับใช่ใช่ยโสธรนี้ก็ มีลำ มีประเพณีบั้งไฟแล้วก็พูดถึงตำนานนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขออีกตำนานหนึ่งได้ไหมครับคุณปุ๊ก
เชิญค่ะ
ยังได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ตำนานนี้ก็เป็นตำนานพระแก้วมรกต
อ๋อ
<laughs> พอดี
ค่ะ
ครับตำนานพระแก้วมรกตก็เป็นวรรณกรรมพุทธศาสนาของไทยเนี่ย ก็มีรู้จักกันอย่างกว้างขวางเนี่ยตำนานพระแก้ว บ้างตำนานพระแก้วมรกตบ้างตำนานพระพุทธมณี รัตนปริรัตนมณีรัตนปริมากรบ้างอะไรครับในท้องถิ่นภาคเหนือก็มีชื่อ ว่าตำนานพระแก้วเจ้าตำนานพระแก้วมรกตตำนานพระแก้วอมรกตตำนานพระแก้วอมรกตเจ้าตำนานพระแก้วนะครับก็สำนวนต่างๆที่นับถือที่เชื่อถือกันก็คือสำนวนรัตนพิมวงศ์นะครับแต่งโดยเป็นภาษาบาลีโดยพระเถระพรหมราชปัญญาช่วงพ.ศ. 1979 ถึง 2011 นะครับ นอกจากนี้จะปรากฏในชินการมารีปกรณ์ซึ่งพระรัตนปัญญาเถระเขียนเป็นบาลีเมื่อพ.ศ. 2060 แล้วก็ในพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1 ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตำนานพระแก้วมรกตพบมากก็เป็นสำนวนล้านนาที่กระจายอยู่ตามวัดต่างๆมีเนื้อหาสั้นๆเพียง 7-8 หน้าลานนะครับที่จารไว้โดยเฉพาะเรื่องตำนานพระแก้วมรกตเรื่องเดียวเนี่ยจารร่วมกับ เรื่องอื่นๆมีเรื่องย่อสรุปได้ว่าเป็นตำนานพระเจ้าพระจันทร์เจ้าพระสิงห์พระแก้ว ต้นฉบับใบลานเป็นของวัดไซมูลอำเภอสันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่มีเนื้อหาว่าเมื่อครั้งมหาเถรชื่อพระมหานาคเสนเนี่ยอยู่เสนอารามเมืองปาตลีบุตรนะครับคิดจะสร้างพระพุทธรูปขึ้นองค์หนึ่งพระอินทร์บันดาลให้วิษณุกรรมนะนำแก้วมณีโชติมาจากดอยวิบูลบรรพตมาให้แต่ยักษ์กุมพันธ์ให้มรกตมาแทนนะครับ พระอินทร์จึงสลับเป็นพระพุทธรูป เจ้าสูง2 ศอก 1 นิ้วและบรรจุธาตุพระพุทธเจ้าไว้7 แห่งพระมหานาคเสนได้ทำนายต่อไปว่าพระแก้วมรกตนี้จะรุ่งเรืองในขอมพม่าและไทย ต่อมาพระอนุรุทธราชกษัตริย์พม่านะครับ
ค่ะ
ได้นำนักปราชญ์ทั้งหลายไปคัดลอกพระไตรปิฎกจากลังกาและนำพระแก้วมรกตกลับมาด้วยระหว่างทางเรือสำเภาถูกน้ำซัด ไปติดอยู่ที่นครหลวง พญา อนุรุทธราชไปขอคืนแต่พระยานครหลวงคืนให้เฉพาะพระไตรปิฎก ต่อมาพระยาอาทิตย์รบ ชนะเมืองนครหลวงจึงอัญเชิญพระแก้วมรกตไปเมืองอโยธยาภายหลังพระรามแห่งเมืองกำแพงเพชรย้ายไปไว้ที่กรุงเทพต่อมาพระยามหาพรหมราชอัญเชิญไปไว้ที่เชียงรายและพระยาติโลกราชแห่งเมืองเชียงใหม่สร้างกุฎีเสร็จจึงอัญเชิญประดิษฐานไว้ที่เมืองเชียงรายตั้งแต่นั้นมานะครับ
ค่ะ
ตำนานพระแก้วมรกตจึงเป็นหลักฐานแสดงถึงภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์วรรณกรรมของพระสงฆ์ล้านนาในอดีตและบันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้ถึงความคิดถึงพลังศรัทธาแห่งพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระรูปองค์นี้พระรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้นะครับ ตำนานพระแก้วมรกตได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช 2553 นะครับ ก็นี้ก็เป็นของช่วงต้นว่าทำไมพระแก้วมรกตไปอยู่ทางเหนือนะครับ
ค่ะ
<laughs> อยู่ที่เชียงใหม่
แล้วมาถึงกรุงเทพยังไงอ่ะ
ก็จะเป็นภาคต่อไปที่ก็มีในประวัติศาสตร์
อ๋อ ใช่
ที่
อาจจะต้องเล่ากันยาวใช่ไหมคะ
คือผมเคยอ่าน ในหนังสือระบบมติชนเนี่ยอาจารย์หลายท่านก็เขียนว่า ตำนานพวกนี้ก็ยังมี ไม่ค่อยตรงกันแล้วก็มีการเขียนไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ เออ
ก็ อาจจะมีเรื่องของสังคมการเมืองวัฒนธรรมการปกครองด้วยเพราะว่าแนวคิดของจักรพรรดิราชของกษัตริย์ทางด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ใครถือพระแก้วมรกตเป็นสิ่งที่ครอบครองได้เนี่ย ถือเป็นจักรพรรดิราชไง ฉะนั้นเราถึงมีกรุงเทพถึงได้ชื่อว่าเป็นกรุงรัตนโกสินทร์เพราะว่า
อืม ค่ะ
เป็นเมืองที่ประดิษฐานแห่ง พระแก้วมรกตนั่นเองอ่ะรัตนโกสินทร์คือที่พระเขียวๆเหมือนพระอินทร์นะ <laughs> ก็มีความคิด
ค่ะ <laughs>
สำนึกของเรื่องของตำนานพระแก้วมรกตเนี่ย มีในสมัยกรุงธนบุรีไม่งั้นพระเจ้ากรุงธนบุรีจะได้โปรดให้พระโอรสไปอัญเชิญลงมาแหละครับ ก็มาพักไว้ที่
อืม ค่ะ
นี่ไง ตรงกระทรวงพาณิชย์เราเดี๋ยวนี้
ใช่
เราจะมีการสมโภชตรงนั้นและนางพระแก้วมรกตนี้ก็เลยทำให้พระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยพระเจ้าตากสินเนี่ย โปรดให้ไปอัญเชิญพระแก้วมรกตลงมานะครับ
ค่ะ
จากเมืองทางลำปางในทางเนี้ยนะครับเชียงใหม่ลำปางเนี่ย
อืม
แล้วก็มาพักสมโภชไว้ที่ตรงที่ท่าทรายเนี่ยที่เป็นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยบางธรณีบางธรณีผมนึกชื่อไม่ออกพอดีในโฉนดที่ดินผมมีอยู่บางธรณีตรงที่เป็นสนามบินน้ำเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มีการสมโภชแล้วก็ถึงอัญเชิญมาที่วัดอรุณตรง
ค่ะ อ๋อวัดอรุณ
ที่พระอุโบสถตรงเก่าพระอุโบสถเก่าที่ตรงหน้าพระปรางเนี่ยตอนภายหลังถึงอัญเชิญมาข้ามฝั่งมาเป็นประดิษฐานไว้ที่
ค่ะ
กรุงรัตนโกสินทร์ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ค่ะ
ก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นพระอันดับหนึ่งของกรุงเทพ
แต่ว่าช่วงนี้ปิดอยู่ใช่ไหมคะไม่ให้คนเข้าไปสักการะเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็สถานการณ์โควิดเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่เขาไม่ให้คนเคลื่อนไหวไปเที่ยวไหนอยู่แล้วผมมีพระแก้วมรกตอยู่หัวนอน
อ๋อเหรอคะ
นี่ผมก็ มาอัดเสียงในห้องนอนผมเนี่ยผมก็มองพระแก้วมรกตอยู่
ค่ะ
กับหลวงพ่อโสธร
ค่ะ
ก็หลวงพ่อโสธรก็เป็นตำนานผู้ลอยน้ำที่เราเคยพูดไปแล้ว
เคยเล่าแล้วจำได้
ใช่ แล้วห้าพระองค์
<laughs> ค่ะ
ก็เป็นคนพ่อว่าเป็นคนฉะเชิงเทราก็นับถือพุทธโสธรทีนี้ที่หิ้งพระบ้านผมก็จะมีพระแก้วมรกตหลวงพ่อพุทธโสธร
ค่ะก็ สรุปนะคะวันนี้ก็มีกี่ตำนานนะคุณป้อมสามตำนานเนาะ
ก็ มีสามตำนานสามภาคเลยก็คือตำนานของภาคตะวันออกก็คือเจ้าแม่เขาสามมุก
เจ้าแม่ ค่ะ
แล้วก็พญาคันคากของทางอีสาน
ค่ะ
แล้วก็มาภาคกลางนิดนึงไม่ได้เป็นภาคเหนือสิ เพราะว่าตำนานพระแก้วมรกตนี่ที่เขาเอามาขึ้นทะเบียนนี่จะเป็นของตำนานทางภาคเหนือ ครับ
อ๋อค่ะโอ้โหนะ
ก็ตำนานพระแก้วมรกตทางของทางล้านนาตำนานนะครับเรื่องพงศาวดารก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะงั้นแปลว่าช่วงนี้นี่เราจะเล่าช่วงนี้เราจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของตำนานกันเยอะๆใช่ไหมคุณป้อมคะ
<laughs> พงศาวดารก็เป็น ครับ ใช่ตำนานก็เป็นมุกปาฐะที่เขาเล่าสืบทอดกันเป็นปากต่อปาก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีความผิดเพี้ยนบางคนบอกเอ้ยไม่ใช่ฉันฟังมาอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านรับฟังมานะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเพราะเป็นมุกปาฐะ
ใช่เพราะพวกเราก็ไม่ได้เกิดในยุคนั้นนั่นเอง
ครับ ใช่
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าบาง นักวิจัยบางคนก็บอกว่าก็มีตำนานก็เป็นเรื่องจริง มีส่วนเป็นจริงอยู่นะครับ
ค่ะ มันมีอะไรหลายอย่าง
คือเหตุการณ์ที่คือน่าจะเกิดจริงในประวัติศาสตร์นั่นแหละแต่ว่าไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ครับ
ค่ะ คือถ้าเกิดว่ามีความชัดเจนเนี่ยมันก็ไม่สนุกสิคุณป้อมมันต้องมีอะไรที่มันลี้ลับที่เราแบบว่าคาดไม่ถึงค่ะเป็นสิ่งที่น่าค้นหา
ครับ
<laughs> ประมาณนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณที่ร้อยตรีประภพเบญจกุลมากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องนะคะถึง3ตำนานด้วยกันนะคะสนุกมากๆเลยค่ะต้องขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ